สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ทางธรรมนำใจ เสียงธรรมะเบาๆ ที่จะช่วยปลุกพลังดีๆในใจคุณ ให้เป็นคุณที่ดีกว่า ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน เราต่างก็รู้จักความเหนื่อยล้าทางกายเป็นอย่างดี เมื่อเราใช้ร่างกายทำงานหนัก ยกของหนัก ออกกำลังกาย หรืออดนอน เราจะรู้สึกปวดเมื่อย อ่อนเพลีย และต้องการการพักผ่อน ซึ่งวิธีแก้ปัญหาก็ง่ายมากครับ คือการนอน การหยุดใช้ร่างกาย และการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แต่ผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้กำลังเผชิญกับความเหนื่อยล้าทางใจครับ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก คุณเคยสังเกตตัวเองไหมครับว่า คุณเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ พยายามนอนให้ครบ 8 ชั่วโมงเต็ม แต่เมื่อตื่นเช้ามา กลับรู้สึกว่าหัวมันหนัก สมองไม่ปลอดโปร่ง และไม่มีพลังงานในการเริ่มต้นวันใหม่ คุณลาพักร้อน ไปเที่ยวทะเลสวยๆ ปิดโทรศัพท์ ไม่ทำงาน แต่ตลอดเวลาที่นั่งอยู่ริมหาด ความคิดก็ยังวิ่งวนอยู่กับเรื่องงานที่ค้างคา เรื่องปัญหาที่บ้าน หรือเรื่องที่ยังไม่ลงตัวในชีวิต คุณพยายามดูหนังตลก อ่านหนังสือเบาๆเพื่อผ่อนคลาย แต่ในใจกลับมีเสียงกระซิบซ้ำๆว่า คุณต้องทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า ใจของเรากำลังแบกน้ำหนักที่มองไม่เห็นอยู่ครับ ความเหนื่อยล้าทางใจ ไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการแบกความคิด และการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราพยายามจะควบคุมมันตลอดเวลา สมองของเราไม่ได้ถูกปิดสวิตช์เลยแม้แต่วินาทีเดียว มันยังคงทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมง ในการพยายามเป็นผู้ผลิตที่ยอดเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา พยายามควบคุมทุกสิ่งในชีวิตและเวลา พยายามแก้ปัญหาที่ยังไม่เกิด หรือที่เกินกำลังของเรา พยายามคิดหาทางออกหรือสิ่งใหม่ให้ได้อยู่ตลอดเวลา เป้าหมายของเราในวันนี้คือการเรียนรู้ศิลปะของการหยุดให้เป็น ที่ไม่ได้หมายถึงการนอนหลับ แต่หมายถึงการหยุดความคิดที่กำลังวิ่งวน เพื่อปลดเปลื้องน้ำหนักหนักออกจากใจของเรา เราจะมาสำรวจกันว่า อะไรคือน้ำหนักที่แท้จริงที่ทำให้ใจของเราเหนื่อยล้า และเราจะสามารถวางมันลงได้อย่างไร เพื่อให้เราสามารถกลับไปทำงาน แก้ปัญหา และคิดเรื่องใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ โดยที่ใจยังคงเบาสบาย วงจรลวงตาของความผลิตผลสูงสุด ในโลกยุคปัจจุบัน เราถูกปลูกฝังว่า คุณค่าของคนวัดกันที่ความผลิตผลครับ เราถูกสอนให้เป็นผู้ผลิตที่ยอดเยี่ยม หรือที่เรียกกันว่า productive ในทุกมิติของชีวิต ในที่ทำงานต้องทำงานได้เยอะที่สุด เร็วที่สุด เกินเป้าหมายเสมอ ในชีวิตส่วนตัวต้องดูแลสุขภาพให้ดี ออกกำลังกาย ต้องอ่านหนังสือ ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ในสังคมต้องเป็นพ่อแม่ที่ดี เป็นลูกที่ดี ต้องไปเที่ยวในที่สวยๆ และต้องมีชีวิตที่น่าอิจฉาบนสื่อสังคม ความเชื่อนี้ได้สร้างวงจรลวงตาขึ้นมาในใจเราครับ
ความคิดแรกคือ ฉันต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบที่สุด และควบคุมเวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าที่สุด แรงขับเคลื่อน ความกังวลว่าถ้าเราหยุด เราจะตามคนอื่นไม่ทัน หรือถ้าเราไม่สมบูรณ์แบบ เราจะไม่ได้รับการยอมรับ ผลที่ตามมา เราพยายามยัดเยียดกิจกรรมทุกอย่างลงในตารางชีวิตอย่างแน่นหนา เราปฏิเสธที่จะมีเวลาว่าง หรือเวลาที่ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ เพราะเรารู้สึกผิด เมื่อการควบคุมกลายเป็นความเหนื่อยหนัก ส่วนหนึ่งของความผลิตผลสูงสุด คือการพยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิต ตั้งแต่เรื่องใหญ่ไปจนถึงเรื่องเล็กน้อย เราพยายามควบคุมผลลัพธ์ เราตั้งความคาดหวังว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ และเมื่อมันไม่เป็นไปตามนั้น ใจเราก็กระเพื่อมด้วยความไม่พอใจ ความโกรธ หรือความผิดหวัง เราพยายามควบคุมความคิดและเวลา เราไม่ยอมให้มีความคิดที่ไม่ได้เรื่องเข้ามาในสมอง และเราก็ไม่ยอมให้เวลาของเราถูกใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์ เราพยายามบีบและอัดชีวิตไว้ในกรอบที่เข้มงวด การกระทำเหล่านี้คือการแบกภาระของความคาดหวังที่หนักอึ้ง ความคาดหวังจากโลกภายนอก การพยายามทำให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่ง เราดี เรามีความสุข ความคาดหวังจากตัวเอง การตั้งมาตรฐานที่สูงเกินจริง และไม่ให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาด ใจที่เหนื่อยล้า คือใจที่ทำงานตลอดเวลา เพื่อรักษาภาพลักษณ์ และควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ลองนึกภาพนะครับ หากคุณกำลังยกกล่องหนักๆสักใบ ตราบใดที่คุณยังยกมันอยู่ ร่างกายคุณก็จะเหนื่อย แต่ถ้าคุณวางกล่องนั้นลง ร่างกายก็จะพัก ในทางกลับกัน ใจที่แบกความคาดหวัง คือใจที่กำลังยกกล่องที่มองไม่เห็น มันไม่ได้หนักด้วยน้ำหนักจริงๆ แต่หนักด้วยน้ำหนักของความคิดที่ผูกติดกับคำว่า ฉันต้องทำได้ ฉันต้องควบคุมได้ ดังนั้นเพื่อให้ใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เราต้องเริ่มจากการวางกล่องความคาดหวังนี้ลงก่อนครับ เราต้องยอมรับว่า เราคือมนุษย์ธรรมดาที่มีขีดจำกัด และความดีงามของเราไม่ได้วัดจากปริมาณงานที่เราทำได้ในแต่ละวัน แต่มาจากความเบาสบายและความสงบภายในที่เราสามารถรักษามันไว้ได้ต่างหาก ความแตกต่างระหว่างการคิดและการครุ่นคิดวกวน ส่วนที่สองที่ทำให้ใจของเราเหนื่อยล้าอย่างรุนแรง คือพฤติกรรมของสมองในการจัดการปัญหาครับ ในชีวิตจริง เราต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพ และเราได้รับการสอนมาว่า จงใช้สมองคิด แก้ปัญหา และหาทางออก ซึ่งนั่นถูกต้องครับ การคิดคือเครื่องมืออันทรงพลังของมนุษย์ แต่มีเส้นแบ่งที่ละเอียดอ่อน ระหว่างการคิดเพื่อหาทางออก กับการครุ่นคิดวกวน การคิดเพื่อหาทางออก คือการใช้สมองอย่างมีทิศทาง ตั้งคำถามที่นำไปสู่การกระทำ เช่น อะไรคือขั้นตอนต่อไปที่ฉันต้องทำ ฉันควรขอความช่วยเหลือจากใคร การคิดแบบนี้จะนำไปสู่การตัดสินใจและการลงมือทำ ซึ่งแม้จะเหนื่อย แต่เป็นความเหนื่อยที่สร้างสรรค์
การครุ่นคิดวกวน คือ การปล่อยให้ความคิดหมุนวนอยู่ในประเด็นเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่นำไปสู่การกระทำใด ๆ เลย เช่น ทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย ถ้าตอนนั้นฉันเลือกอีกทางจะเป็นอย่างไร การคิดแบบนี้คือการเคี้ยวซ้ำปัญหาที่ผ่านมาแล้ว หรือการวิตกจริตถึงเรื่องในอนาคตที่เรายังไม่มีข้อมูลพอจะจัดการได้ครับ ใจที่เหนื่อยล้ามักเกิดจากการครุ่นคิดวกวน เมื่อเราปล่อยให้สมองทำหน้าที่เป็นเครื่องซักผ้า ที่หมุนผ้าสกปรกซ้ำไปซ้ำมา โดยไม่ใส่น้ำยาและไม่นำไปตากให้แห้ง เราก็จะยิ่งเหนื่อยล้าและอับชื้นอยู่ในความรู้สึกเดิมๆครับ ปัญหาที่เกินกำลังหรือหมดเวลาแล้ว การครุ่นคิดวกวนมักเกิดขึ้นกับปัญหาในลักษณะสองแบบ คือ ปัญหาที่แก้ไขไม่ได้อีกต่อไป คือเรื่องราวในอดีตที่เราทำผิดพลาดไปแล้ว หรือเหตุการณ์ที่เราสูญเสียไปแล้ว การที่สมองพยายามแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว คือการใช้พลังงานที่สูญเปล่า และไร้ประโยชน์อย่างที่สุดครับ ปัญหาที่เกินกำลังของเราในขณะนี้ คือเรื่องใหญ่ในอนาคตที่เรายังไม่มีทรัพยากร เงิน เวลา ความรู้ หรืออำนาจพอจะไปจัดการได้จริงๆ การวิตกจริตถึงสิ่งเหล่านี้ก่อนเวลาอันควร ก็ไม่ต่างอะไรกับการวิ่งมาราธอนทั้งที่ยังไม่ได้ฝึกซ้อมครับ น้ำหนักของการแก้ปัญหาไม่จบ คือน้ำหนักที่เราเอามาทับถมจิตใจของเราเอง ด้วยเรื่องที่ทำอะไรไม่ได้แล้ว หรือยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ในทางแห่งความเบาสบาย เราต้องเรียนรู้ที่จะหยุดมือออกจากพวงมาลัยความคิดในบางจังหวะครับ ปัญหาที่ผ่านมาแล้ว เราต้องยอมรับความจริง acceptance ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้จากมันและเดินต่อ ปัญหาที่ยังไม่มาถึง เราต้องแยกความจริงกับความกลัวออกจากกัน และจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุดในวันนี้เท่านั้น การเปลี่ยนจากการครุ่นคิดวกวน เป็นการลงมือทำในสิ่งเล็กน้อยที่อยู่ตรงหน้า จะเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดของสมองครับ เพราะเมื่อเราได้ตัดสินใจและลงมือทำแม้จะเป็นเรื่องเล็ก สมองจะหลุดพ้นจากวงจรของการหมุนซ้ำและเปลี่ยนไปสู่โหมดของการสร้างสรรค์ และการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีสติ การพักผ่อนที่แท้จริง คือ การหยุดคิดถึงตัวฉัน เมื่อเราตระหนักถึงน้ำหนักของความคาดหวัง และการครุ่นคิดวกวนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการใช้พลังของการหยุดเพื่อให้ใจได้พักอย่างแท้จริง เรามักเข้าใจผิดว่าการพักผ่อนคือการทำกิจกรรมที่สนุกสนาน เช่น ดูซีรีส์ เล่นเกม หรือช้อปปิ้ง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นเพียงการเปลี่ยนความสนใจจากความเหนื่อยล้าหนึ่ง ไปสู่ความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่ง แต่ตัวฉันที่แบกภาระนั้นก็ยังคงอยู่
การพักผ่อนที่แท้จริง คือการหยุดคิดถึงว่าฉันต้องเป็นคนนั้นคนนี้ หรือฉันต้องทำสิ่งนี้สิ่งนั้น นี่คือวิธีการสร้างเวลาว่างที่แท้จริงให้กับจิตใจครับ การกำหนดขอบเขตของการควบคุม เราต้องยอมรับอย่างจริงใจว่า ในโลกนี้มีสิ่งที่เราควบคุมได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ สิ่งที่เราควบคุมได้คือการกระทำของเราเอง ความคิดและการตอบสนองของเราต่อเหตุการณ์ ความพยายามที่เราใส่ลงไป สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คือผลลัพธ์สุดท้าย การกระทำของผู้อื่น เหตุการณ์ในอดีต อนาคตที่ยังไม่มาถึง เมื่อใดก็ตามที่ใจเริ่มเหนื่อยล้าจากการพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกขอบเขตอำนาจของเรา เช่น กังวลว่าคู่ค้าจะทำตามสัญญาไหม กังวลว่าเราจะสอบผ่านไหม ให้เราใช้เครื่องมือที่เรียบง่ายที่สุด คือการกำหนดขอบเขต พูดกับตัวเองว่า ฉันได้ทำส่วนของฉันดีที่สุดแล้ว ส่วนที่เหลือ ฉันต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็น นี่คือการปล่อยวางอย่างมีสติครับ คือการวางภาระของผลลัพธ์ลง แล้วเหลือไว้เพียงภาระของการกระทำที่อยู่ตรงหน้า การสร้างช่องว่างในวันเวลา ในชีวิตที่อัดแน่นด้วยกิจกรรม เราต้องเจียดพื้นที่เล็กๆ เพื่อการไม่ทำอะไรเลยอย่างจงใจ หยุดการตอบสนองทันที เมื่อมีข้อความเข้า โทรศัพท์ดังหรือความคิดแวบเข้ามา อย่าเพิ่งตอบสนองทันที จงฝึกการหายใจเข้าออกหนึ่งครั้งก่อนตัดสินใจ กำหนดเวลาว่างที่ไม่เป็นประโยชน์ 15-30 นาทีต่อวัน ที่คุณจะอนุญาตให้ตัวเองนั่งนิ่ง ๆ มองดูต้นไม้ ดื่มน้ำ หรือแค่รู้สึกถึงการหายใจ โดยไม่มีเป้าหมาย ไม่ใช่เพื่อคิดงาน ไม่ใช่เพื่อวางแผน แต่เพื่ออยู่กับปัจจุบันขณะ living in the present การหยุดและปล่อยวางนี้จะมอบสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดให้กับใจที่เหนื่อยล้า นั่นคือ พื้นที่ว่างที่ความคิดไม่สามารถเข้ามาครอบงำได้ เมื่อไม่มีความคิดที่ต้องแบก ใจก็จะกลับมาสู่สภาวะที่เป็นกลางและเบาสบายในที่สุด ความคิดสร้างสรรค์จากความเงียบ ในโลกของคนทำงานและผู้ประกอบการ ทุกคนต่างไขว่คว้าหาความคิดใหม่หรือทางออกที่ฉลาด เพื่อสร้างความก้าวหน้า แต่เรามักจะใช้วิธีที่ผิด นั่นคือการกดดันสมองให้คิดให้ได้ เมื่อเราบังคับสมองให้สร้างสรรค์ภายใต้แรงกดดัน สมองจะพยายามหาคำตอบจากข้อมูลเดิมๆที่มีอยู่แล้วในความทรงจำ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือทางออกเดิม หรือความคิดที่วนซ้ำที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้จริง ปัญญาหรือความคิดใหม่ๆ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความเครียดครับ แต่เกิดขึ้นจากความสงบ ลองนึกถึงนักวิทยาศาสตร์หรือนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่หลายคน พวกเขาไม่ได้ค้นพบสิ่งใหม่ในห้องปฏิบัติการที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่บ่อยครั้งมันเกิดขึ้นในขณะที่พวกเขากำลังทำกิจกรรมง่ายๆ เช่น อาบน้ำ เดินเล่น หรือนั่งมองท้องฟ้า นั่นเป็นเพราะอะไร เมื่อเราหยุดความตั้งใจ เมื่อเราหยุดตั้งใจจะแก้ปัญหา หรือหยุดพยายามจะคิดให้ได้ สมองส่วนที่กดดันจะผ่อนคลายลง เกิดความว่างชั่วขณะ ในช่วงเวลาที่ใจว่าง ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีภาระของความคาดหวัง สารพันทางความคิดที่ยุ่งเหยิงจะถูกคลายออกชั่วคราว
ปัญญาผุดขึ้น เมื่อความยุ่งเหยิงถูกคลายออก ข้อมูลและประสบการณ์ทั้งหมดที่เคยถูกจัดเก็บไว้ในสมอง ก็จะถูกเชื่อมโยงกันในรูปแบบใหม่ที่ชาญฉลาดกว่าเดิม ความคิดใหม่ที่เราต้องการก็จะผุดขึ้นมาเองอย่างเป็นธรรมชาติและง่ายได้ การทำความดีอย่างเต็มที่โดยไม่ผูกติดกับผลลัพธ์ ดังนั้น เคล็ดลับในการเป็นผู้สร้างสรรค์ที่แท้จริงในทางแห่งความสงบคือ การลงมือทำอย่างเต็มที่ในปัจจุบันขณะ โดยไม่ผูกติดกับผลลัพธ์ในอนาคต จดจ่อกับการกระทำใส่พลัง ความคิด และเล่าเลียดลงไปในงานที่คุณกำลังทำอยู่ให้ดีที่สุดในตอนนี้ โดยไม่ต้องคิดว่า ถ้าฉันทำสิ่งนี้แล้ว ฉันจะได้อะไร หรือมันจะนำไปสู่ความสำเร็จแบบไหน ปล่อยวางความสำเร็จ เมื่อคุณส่งมอบงานหรือเมื่อคุณเสร็จสิ้นการกระทำนั้นๆ จงปล่อยมันออกจากใจทันทีครับ ไม่ต้องแบกมันไว้เพื่อรอผลลัพธ์ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะดีพอหรือไม่ ใจที่ว่างเปล่าพร้อมรับสิ่งใหม่ เมื่อคุณทำเช่นนี้ได้ คุณจะสามารถใช้ชีวิตในสภาวะที่ใจของคุณว่างเปล่าและพร้อมรับอยู่เสมอ เมื่อใจคุณว่างเปล่า มันก็เหมือนกับแก้วที่ว่างเปล่า ซึ่งพร้อมที่จะรับน้ำ ปัญญา ความคิดใหม่ เข้ามาเติมได้ตลอดเวลา นี่คือความผลิตผลที่แท้จริงในทางธรรมครับ คือการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ด้วยใจที่สงบ และปล่อยให้ปัญญาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ใช่การบีบคั้นตัวเองให้เหนื่อยล้าเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ แผนที่สู่ใจที่เบาสบายในโลกที่เร่งรีบ เพื่อนๆที่รักครับ หากวันนี้คุณรู้สึกว่าใจกำลังเหนื่อยล้าอย่างหนัก ขอให้คุณระลึกไว้เสมอว่า น้ำหนักที่แท้จริงไม่ใช่ภาระงาน แต่คือภาระความคิด เราไม่ได้อยู่ที่นี้เพื่อสอนให้คุณทำน้อยลง แต่เราต้องการให้คุณเรียนรู้วิธีแบกให้น้อยลง ในขณะที่คุณยังต้องใช้ชีวิตและทำหน้าที่ของคุณอย่างเต็มที่ ขอให้คุณลองนำหลักการง่ายๆ 3 ข้อนี้ ไปเป็นเครื่องมือปลดเปลืองภาระในทุกวันของคุณครับ 1. ทบทวนความคาดหวัง ปฏิบัติ ในตอนเช้าหรือก่อนเริ่มงาน ให้จดสิ่งที่ฉันต้องทำออกมา จากนั้นได้ถามตัวเองว่า ความต้องทำเหล่านี้ มันเป็นความต้องการของฉันจริง ๆ หรือเป็นเพียงเสียงของสังคม หรือความกลัว เป้าหมาย ยอมรับว่าการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบนั้นเป็นไปไม่ได้ ให้ลดความคาดหวังลงมาอยู่ในระดับที่ทำได้ดีที่สุดในขีดจำกัดของตัวเอง และให้อภัยตัวเองทันทีที่ทำผิดพลาด 2. หยุดวงจรครุ่นคิดวกวน ปฏิบัติ เมื่อสมองเริ่มวนอยู่กับปัญหาเดิมๆที่แก้ไขไม่ได้ ให้ลุกขึ้นเปลี่ยนอิริยาบถทันที ถ้าปัญหานั้นมาจากอดีต ให้เปลี่ยนเป็นการเรียนรู้ด้วยการจดข้อผิดพลาดที่ได้เรียนรู้ และตัดสินใจว่าจะไม่ทำซ้ำอีก ถ้าปัญหานั้นมาจากอนาคต ให้เปลี่ยนเป็นการลงมือทำในสิ่งที่เล็กที่สุดที่ทำได้ในตอนนี้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับมัน เช่น ถ้ากังวลเรื่องการเงิน ก็ให้เริ่มหาข้อมูลเล็กน้อย แล้วหยุดคิดเรื่องใหญ่ เป้าหมาย จำกัดการใช้ความคิดเพื่อแก้ปัญหาไว้แค่เวลาที่กำหนด และการกระทำที่นำไปสู่ผลลัพธ์เท่านั้น 3. สร้างพื้นที่ว่างให้ปัญญา ปฏิบัติ ในทุกๆวันให้มีช่วงเวลาที่ไม่ทำอะไรเลยโดยตั้งใจอย่างน้อย 10 นาที นั่งนิ่ง ๆ หรือเดินช้า ๆ โดยจดจ่ออยู่กับการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เสียง อากาศ การหายใจ โดยไม่ต้องคิดถึงงานหรือปัญหา เป้าหมาย อนุญาตให้สมองได้พักผ่อนจากการควบคุม และปล่อยให้ปัญญาหรือความคิดใหม่ ๆ ได้มีโอกาสผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ
ความเบาสบายคือหลักฐานของชีวิตที่ถูกต้อง จำไว้เสมอว่า ความเบาสบายของใจไม่ใช่เครื่องหมายของการไม่ใส่ใจหรือความเกียจคร้าน แต่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนของการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง และเป็นไปตามความเป็นจริง ทำอย่างเต็มที่ เพราะคุณรู้ว่าการกระทำของคุณคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ ใจไม่หนัก เพราะคุณวางภาระของผลลัพธ์ และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ลงแล้ว การเดินทางบนเส้นทางแห่งความเบาสบายนี้ อาจต้องอาศัยการฝึกฝน แต่ทุกๆ ครั้งที่คุณเลือกที่จะวางสิ่งที่หนักอึ้งลง คุณกำลังให้ของขวัญอันล้ำค่าที่สุดแก่ตัวเอง นั่นคือความสงบสุขที่ยั่งยืน ขอให้คุณกลับไปใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังงาน และความผลิตผลอย่างแท้จริง โดยที่มีใจที่เบา และใจที่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่อยู่คู่กันตลอดไปครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาตอนนี้ช่วยให้คุณเห็นเครื่องมือที่จะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องทางธรรมนำใจไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เสียงธรรมะเบาๆแห่งความเข้าใจนี้ เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่คอยนำทางให้คุณสร้างสิ่งดีๆ และรักษาความสงบในใจของคุณไว้ในทุกวัน ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับทางธรรมนำใจครับ